ไง ไง นายจะไปโรงเรียนเหรอ Sky ใช่แล้ว ไงทุกคน มาแล้วเหรอ จุดเริ่มต้นมันแค่อยู่ตรงนี้เอง เพราะฉะนั้น ฉันจะฆ่าทุกคนให้หมด ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าการพากย์เสียงตัวละครผู้หญิงมันพากย์ยากมาก ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนด้วย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ผมทำ EP 2 ด้วยนะครับ จะมีทั้งหมด 12 EP นะครับ เตรียมรอดูกันได้เลย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แกมาแล้วสินะ Sky ในที่สุด พลังของแกจะเป็นของฉัน ตอนนี้เนี่ยแหละ <laughs> ตัวอย่างตอนต่อไปศึกชิงพลังของยมทูตโปรดติดตามตอนต่อไป ได้ที่ช่อง Sky